โอเคครับ สวัสดีครับ ในส่วนของ Photoshop วันนี้นะครับ ก็จะมา สอนวิธีการสร้าง ปฏิทินนะครับ แบบอย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งตัวอย่างปฏิทินก็ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่คือเดือนมกราที่ผมทำเอาไว้ <coughs> ก็ จะไม่ยากนะครับ เราจะแบ่ง ออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนหัวที่เป็นรูปภาพของปฏิทินนะครับ ในแต่ละเดือน ส่วนที่ 2 คือส่วนของเดือนและปีนะครับ เดือนกับปี และส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ วันที่นะครับ โอเค ทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ อันดับแรกเราทำการสร้างชิ้นงานขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อซะ เดือนมกราคม นะครับ ส่วนตัว preset เราไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ ส่วนขนาดความกว้างกับความสูงเนี่ยก็ แล้วแต่เราชอบนะครับ ในส่วนนี้ของผม จะตั้งเป็นขนาด 20 คูณ 20 เซนนะครับ ความละเอียด resolution อยู่ที่ 72 ครับ และเนื่องจากว่างานนี้เสร็จแล้วผมจะไปปริ้นนะครับ ทำออกมาเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะนะครับ ผมก็เลยตั้งโหมดไว้ที่ CMYK นะครับ เพราะเราจะไปเข้าโรงพิมพ์ background ก็เลือกเป็นสีขาวเอาไว้นะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดโอเคไปปั๊บ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันดับแรกเราก็แบ่งส่วนมันนะครับ วิธีการเปิดไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็กด Ctrl R นะครับ เปิดไม้บรรทัดขึ้นมา ก็แบ่งเป็น 3 ส่วน ได้ออกมานี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนบนก็เป็นส่วนของรูปภาพนะครับ ส่วนกลางก็จะเป็นส่วนของ เดือน นะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นส่วนของวันที่ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ทำการตกแต่งส่วนด้านบนนะครับ ซึ่งผมแต่งไว้แล้ว ตอนนี้ เดือนที่ 1 ผมจะเป็นเรื่องโปรแกรม Construct 2 นะครับ ผมทำปฏิทินเรื่องซอฟต์แวร์นะครับ เรื่องโปรแกรมต่างๆที่อยู่ใน โลกของเรานี่แหละนะครับ โปรแกรมที่ควรจะรู้จัก เป็นซอฟต์แวร์ที่ควรจะรู้จัก ก็โอเค ก็ตกแต่งไปนะครับ Construct 2 เอารูปภาพมาใส่ โอเคนะครับ ส่วนหัวผมก็ทำเสร็จแล้ว ครับ ใครที่ เริ่มหาภาพทำใหม่ก็ไม่ต้องรีบนะครับ กด pause กดหยุดคลิปวิดีโอไว้แล้วก็ลองไปแต่งก่อน แล้วค่อยมาดูต่อนะครับ ในส่วนที่2นะครับ ผมก็ทำการสร้างเดือนขึ้นมา สร้าง เดือน สร้างพศนะครับ เดือนกับพศก็ทำการสร้างวงกลมขึ้นมา ในส่วนนี้เนี่ย แล้วแต่ว่าใครจะ create นะครับใครจะออกแบบแบบไหนไม่ได้มีตายตัวว่าต้องออกแบบเหมือนแบบนี้เหมือนของผมเป๊ะนะครับ ทำการใส่ ปีพศลงมา โอเคนะครับต่อไปผมก็พิมพ์ เดือนชื่อเดือน เป็น January นะครับ ก็เป็นเดือนมกราคม แต่ว่าผมใส่เข้าไปแล้วผมรู้สึกว่าบางที ถ้าเด็กๆมาดูอาจจะไม่รู้นะครับ ว่า January มันเดือนอะไรวะนะครับผมก็เลยเพิ่มภาษาไทยเข้าไปนะครับ ก็ทำการวาดนะครับแถบสีดำขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่เดือนมกราคมลงไป นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนที่1กับส่วนที่2ก็เสร็จแล้ว ครับ ทีนี้ส่วนที่3เราก็ใช้เครื่องมือ text นะครับตัวพิมพ์เนี่ย ทำการพิมพ์ นะครับ ก่อนพิมพ์ก็เลือกสีก่อนให้เรียบร้อย ตัว S แรกผมย่อมาจากวันอาทิตย์ Sunday นะครับ ใครจะออกเป็น ตัวอื่นก็ได้นะครับไม่ได้ fix ไม่ได้ซีเรียส โอเคนะครับ ปึ๊บขึ้นมา ตัวอื่นก็พิมพ์ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ในการพิมพ์แต่ละครั้งเนี่ย layer มันจะถูกแยกออกจากกันครับ layer S ตัวแรกเป็นวันอาทิตย์ซึ่งเราสามารถมาตั้งชื่อใหม่ได้นะครับดับเบิลคลิกไป วันอาทิตย์ ถ้าเรากลัวสับสนนะครับ อาทิตย์ เอาเฉพาะที่น่าจะสับสนนะครับ ตัว S ก็เป็น เสาร์ ตัว T แรกทีนี้เป็นวันอังคาร โอเคนี่เป็น พฤหัส นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการพิมพ์เหมือนเดิมนะครับพิมพ์เป็นวันที่ขึ้นมา โดยสามารถดูจากปฏิทินที่เรามีอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ ก็เริ่มพิมพ์ตั้งแต่วันที่1ขึ้นมา ครับสังเกตว่าวันอาทิตย์ผมจะทำเป็นสีแดงนะครับเป็นตัวหนังสือสีแดง พิมพ์วันที่2ขึ้นมานะครับ ส่วนตัวสีแดงที่ไม่ใช่วันอาทิตย์ก็คือวันที่เป็นวันสำคัญในเดือนแต่ละเดือนนั้นนะครับอาจจะเป็นวันหยุดเป็น วันปีใหม่ชดเชยปีใหม่นะครับ ก็พิมพ์ขึ้นมาวันที่3วันที่4วันที่5พอถึงวันที่5วันที่5นี้ ผมดูในปฏิทินแล้วเป็นวันพระนะครับผมก็ทำเป็นตัวสีเหลืองเอาไว้ ครับจะได้รู้เวลาผมดูจะได้รู้ว่าโอเควันพฤหัสนี้เป็นวันพระนะ ครับแล้วก็พิมพ์มานะครับเรื่อยๆแล้วก็ทำการจัดวางแถว แนวนอนแนวตั้งให้มันตรงกันนะครับ โอเคที่8แล้วก็พิมพ์มาเรื่อยๆนะครับจนเสร็จวันที่15 16 17 18 19 20 21นะครับสังเกตดูวันไหนที่เป็นวันธรรมดาผมใช้ตัวหนังสือสีดำนะครับจะได้ดูง่ายนะครับวันที่เป็นวันพิเศษหน่อยก็ใช้ตัวหนังสือสีที่แปลกออกไปนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นวันสีเหมือนของผมนะครับ22จริงๆไม่ได้เปิดเรียงก็ได้แต่ผมเปิดเรียงให้ดูเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับว่าเราพิมพ์ไล่มาเรื่อยๆ 4 5 26 27 28 29 30 31โอเคครบนะครับเท่านี้เราก็เสร็จแล้วปฏิทิน1เดือนนะครับซึ่งเราก็ทำให้ครบทั้ง12เดือนนะครับแล้วก็อย่าลืมออกแบบหน้าปกสวยงามแล้วก็ถือไฟล์ไปร้านปริ้นออกมานะครับก็จะได้ปฏิทินตั้งโต๊ะหรือใครจะปริ้นแล้วมาทำ handmade เป็นปฏิทินสวยๆก็ได้นะครับโอเคนะครับวิธีการทำปฏิทินก็ง่ายๆนะครับลักษณะนี้ใครเดี๋ยวเราก็รอดูกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะเอาอะไรมาสอนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ